ท่านก็ได้ยินเสียงประหลาดคล้ายเสียงนกกลางคืนร้องระแวกหากัน เสียงนั้นดังเข้ามาใกล้เรื่อยๆแล้วดังรับกันล้อมรอบไปทั่วทิศเสียงบีบเข้ามาเรื่อยๆมีแสงคบไฟนับสิบสิบดวงมาจากเสียงนั้น ทำให้มองเห็นตัวผู้ถือได้ถนัด ร่างนั้นเป็นร่างมนุษย์ประหลาดลงพุงผิวค้ำผมเผ้ารุงรังจมูกแบนบ่งบอกว่าเป็นคนป่าทุกคนมีอาวุธครบมือคล้ายธนูใช้คล่องตัวในป่าพวกเขาสะพายกระบอกไม้ไผ่ใส่ลูกดอกอาบยาพิษ คนป่าร่างเล็กนั้นส่งเสียงรับกันเป็นทอดทอดโอบล้อมกลดธุดงค์เข้ามาพอได้ระยะก็พากันยกอาวุธเล็กนั้นเล็งเข้ามายังกลดทั้งสอง หลวงปู่ตื้อร้องบอกพอได้ยินว่าท่านแหวนระวังแล้วทั้งสององค์ก็กำหนดจิตหลับตาเข้าฌานทันทีเป็นไปโดยอัตโนมัติปรากฏว่าลูกดอกอาบยาพิษที่ระดมยิงเข้ามานั้นตกร่วงพลูห่างจากกลดทั้งสองเป็นวาเป็นที่น่าอัศจรรย์ยิ่งนักพวกชาวป่าต่างแปลกใจทำเอาพวกเขาตกใจ แล้วพากันวิ่งหนีเข้าป่าไปหายไปในความมืดเมื่อคนป่าหนีกลับไปหมดแล้วหลวงปู่ทั้งสองจึงได้ออกมานอกกลดหลวงปู่ตื้อถามว่าเป็นยังไงท่านแหวนตับไตไส้พุงของท่านยังดีอยู่ไหม หลวงปู่แหวนก็ตอบไปว่าผมนั่งรออยู่ในกลดให้พวกเขาเอาตับเอาไตไส้พุงผมไปกิน ทำไมมันไม่เอาไปก็ไม่รู้ ทั้งสององค์ก็ได้เดินจงกรมไปจนดึกแล้วเข้าสมาธิต่อภายในกลดไปจนสว่าง ตอนเช้าพวกคนป่ากลุ่มนั้นก็เข้ามาด้อมๆมองๆด้วยความเกรงกลัว หลวงปู่แสดงท่าให้พวกเขาเข้ามาต่างค่อยๆเข้ามาด้วยเนื้อตัวสั่นเทา มาหมอบนิ่งเอาหัวซุกดินคล้ายสำนึกผิดและขอขมาพวกเขาเป็นพวกขาระแดเป็นคนป่ากลุ่มหนึ่งชอบล่ามนุษย์เผ่าอื่นที่ล่วงล้ำเข้ามาแล้วเอาเนื้อไปกิน พวกขาระแดได้นิมนต์หลวงปู่ทั้งสองไปยังที่พักของเขาจัดอาหารป่ามาถวายก็มีเนื้อย่างสองก้อนได้ความว่าเป็นเนื้อของคนแก่ซึ่งยอมสละชีวิตของตนเองให้เป็นอาหารของลูกหลาน หลวงปู่อยู่โปรดพวกชาวป่าหลายวันและสอนพวกเขาว่าให้เลิกฆ่าเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเมื่อเห็นว่าพวกเขาเชื่ออย่างจริงใจแล้วทั้งสองก็ออกเดินทางไปต่อด้วยความอาลัยอาวรณ์ยิ่งนักของคนป่าพวกนั้น หลวงปู่แหวนกับหลวงปู่ตื้อได้อำลาจากพวกชาวป่าขาระแดในเวลาต่อมาท่ามกลางเสียงร่ำไห้อาลัยอาวรณ์ของพวกเขาท่านได้ธุดงค์มาถึงสุวรรณเขต